ตอนนี้ต้องนาข้อเตน Zenless Zone Zero ที่เล่นเกมที่ผมตอนเด็กได้เล่น แต่สุดท้ายนั่นนี่ลาเล่นเลยเว้ย เดี๋ยวผมพูดเลยนะเดี๋ยวหลังจากนี้ตอนต้นเล่นหน่อยๆให้ได้ตอนนี้อย่างน้อยก็สองสามตอนได้ยันดีเนี่ย นั้นหาแต่ตอนตาชานั้นน่าเตือนใจวะ แต่ตอนนี้ยังคงเป็นตาชาเหมือนเดิมนั่นเออแต่ตอนคนยังได้เล่นในเรื่องอะไรเอาตาชาให้จบอย่างเดริตา เออเหมือนตาชานี้นี่นี่นะเปิดตัวพิเศษเหมือนอย่างตอน แฮปปี้ล่านั้นเลยเนี่ย แต่นั่นหน้าเลยเออ โอเคนั้นก็อืมเดี๋ยวดูสิมันจะได้เหรอนะขอคราวนี้ หลังๆเติดตาชาต่อโดนไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วนะ ดูรายละเอียดต่อดิ อืม สอนเหรอใจเราเป็น ทันที่สิทธิสอน อ่าธรรมดาเว้ย ตัวละครตอนนี้ครบหมดแล้วตอนนี้ อย่างที่แต่นาหาเลยนะ นี่ตามตอนบวชเพชรแล้วตอนเนี้ย เต้สิทธิสอนตอนเด่น ทันที่สอนไอ้ทำไมเสียแดดนี้ ว้ายนี่นาเว้ยแต่อย่างนี้โคตรทีเลยนะ อ่าได้อิตาลีแล้วไม่ใช่ คนพาดเสียงในไทยอิตาลีตัวไทยเออโหย ทันที่สามสิบสองเราเราต้องรีบไตเลย ทันที่สามสิบสามยังไม่นาเว้ย โอ้ยซื้อได้เยอะเลยตอนนี้ น่าอยากทำนี้อร่อยหรอกแต่ด้านนั้นต้องประหยัดเทสด้านนะ นิดนึงก็ยันดี ทันที่สี่สามเหรอเอ๊ะต้นสี่สอนดิเออมันเป็นสี่สามได้ไง ทันที่สี่สอน เอ๊ะเหรอเออตอนนี้เราผมไม่อยากสิ้นหวังเหมือนเต็มตาซ้ายเคยเล่นนะ ขอให้ได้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  ตอนออกมาแล้วตอนเนี้ย
呼んだからには私から目を離さないでくださいね。
โอเคต่อเฮอะค่อยดีหน่อยพอตอนนี้โดนอื่นเต็มอื่นท่อนท่านได้แย่หลายเต็มแล้ว อ้าวจะจะได้เต็มอื่นที่ผมได้เล่นตอนโดนแย่เหมือนเดิมใช่หรือเปล่าเนี่ย เพราะนี่น่าใช่แล้วน่าเนี่ยเออ อ่ะดีละตอนเนี้ยเออช่วงนี้ลำบากเติน ตอนจะได้ดอนเทสได้นานๆต่อไปในตอนนาเติมที่หลัง คือต้องเล่นทอนเทนหลัดได้แล้วเติมเรานี่เพชรลำบากจะตายไป
私に命令を。
ああ、疲れたな。
โอ้ยเหลืออีกดาวเดียวเองตอนนี้ ตับตอนสิ อ่า เดี๋ยวดีที่นี่แย่เตือน เดี๋ยวรอ
パエトーン様、本日はお日柄もよく。
หลังจากนี้จะต้องหาทางเล่นให้เยอะๆให้ได้เลยแต่จะถุยนี่ต้องเห็นทำได้สักทีไอ้ตอนนี้ อ่ะนะเขาลองตัวละครตอนนี้จ้ะ อ๋อคนที่สอนท่านนั้นเอาให้ความชอบส่วนตัวเท่านั้นตอนนี้ เดี๋ยวหลังจากนี้เราเจอทิปลนนี้เลี่ยนเดี๋ยวลนถอนเต่านั้นด้วยยังไม่ลนเหมือนกันเลย โจมตีโจมตีชั้นที่สี่ หนึ่งสองสามสี่
はあ。
อันนี้นั้นเดี๋ยวเต่าอ่ะไม่เห็นนั่นเลยอ่ะ
やっ。
อ๋อ เชิญสวยนั่นอะไรสักอย่างในในต่อ
はあ。パエトーン様もご一緒にどうです？
แต่พอถึงได้เล่นจริงน่าจะลืมหมดแล้วเล่นในต่อนะ อันนี้ที่ชายด้วยเหรอ แค่ตัวอย่างเท่านั้นแหละใช้ทีใดได้เพื่อเข้าสู่โหมดนั้นอ้าว ที่ไหนวะจำไม่ได้แล้ว
アホなのです。
เธอติดไอ้นั่นจะไม่เข้าตันแต่สาไทยเว้ย จะเคยเข้าใจนะ
裾が汚れ
เหมือนต้องใช้ตัวละครอื่น การต่อสู้อิสระ เดี๋ยวพอถึงเวลาเล่นจริงลืมหมดนั้นต้องเล่นแต่เดิมๆเลย
奇襲なのです。
นั่นน่านี่คอมโบอื่นนี่เนี่ย
ああ。やっ。
ไม่รู้ผมตันเลยตอนนี้
愚かです。
ไม่ยอมเปลี่ยนตัวละครเลยเว้ย
触らすドレスが汚れると言ってるのです。
นี่สถานนึงนั้นเพราะเราโอ้ยังได้เจอตัวละคร
はあ。
เอาอย่างนี้นี่เห็นนันทับเปลี่ยนตัวละครเลย ต้องติดเองเหรอ
来たよ。
ぶっ潰しますわ。うん。
เหลือตัวเดียวเหรอ
愚かです。
เออต้นแดดนี้ได้เห็นสตีลของคุณเธอเนี่ย
熱あるところに光あり。
極上の流
อีกสักพักทุกคนได้เล่นในเล่นต่อแล้ว
れ。舐めないでください。やっ。不潔ですね。やっ。隠れて。
呼んだ。
私ですわ。任せてください。え？
โอเคต่อแค่นี้ต่อแล้วกัน เดี๋ยวหลังจากนี้ต้นหาฮานเล่นให้ได้แล้วตอนนี้ แต่ยอมรับว่าตอนในหอยถี่เท่าไหร่ดิ เอาแค่นี้ต่อดัน อย่าให้เต็มทินชินเดอะเซเนโซเอ้ยไอเต็มสตาร์เรลนั้นตับหนึ่งร้อยได้นะ ถ้าได้หนึ่งร้อยเนี่ยนั่นก็จะ เซนเลตนั้นทนจะได้ดีแต่เนี้ยเออ พอร้อยหกสิบแล้วเซนเลตนี่ค่อยนั่นทนเท่าไหร่เลย อ่ะเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวค่อยนานะถ้าซูมได้จะดีนะตัวคอนซูมไม่ได้มันต้องตีอยู่มุมต้นมุมนึงอะไรสักอย่างเนี่ยโอ้โหจะซูมหน้าตัวละครได้ตอนจะได้ได้ไงเราเฮ้อ โอเคเดี๋ยวค่อยนะเจอกันใหม่เล่นในเรื่องยาวๆต่อแล้วตอนนี้หนึ่ง part สอง part ได้ยันดีนะตอนนี้นะอ่ะเดี๋ยวค่อยไลฟ์เจอกันใหม่กัน